สวัสดีครับบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับมื้อนี้บ่าวบอยมาเลาะป่าเลาะดง หาเขียดครับมื้อนี้มากับแม่นิดครับ
เนี่ย
มากับแม่นิดแล้วกับบ่าวหนึ่งบ่าวดินครับเดี๋ยวไปลุ้นนำกันมื้อนี้สิโศกสิหมานบ่ครับผมมื้อนี้เป็นมื้อวันที่เท่าไหร่
ค่ะ บ่ได้เลยอาจารย์มันถูกหลาย
อ้าย มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ฮะ
มันถูกหลายมันบ่ได้
หื
ยี่สิบสี่
มันแผลอาจารย์ซอยมัน
มื้อนี้เป็นเสาร์ของวันที่ยี่สิบสี่ครับผมพี่น้องครับก็บ่แม่นเสาร์ปานใดแล้วครับผม
อันอยู่
สวยๆแล้วครับ
ข่อยสองไป
มื้อนี้สิโศกสิหมานบ่เดี๋ยวจังใดรอติดตามเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานนี้ด้วยครับบ่าวบอยดินที่อีสานพี่เฮาดินที่อีสานครับผมสวัสดีครับ
เอาซอยทางนี้มาซอย ซอยเนาะใส่พวดพุ่นละไป
พี่เฮาดินครับ ครับ
นั่นล่ะ
ครับมันเบาหนึ่งครับกำลังนั่งคุยโทรศัพท์
ว่ามันถือพวดเขายัน เขาก็ลำบากใจเนาะเขาก็เลยเอาผู้เคยเอื้อนไปไปเต้นไปหยังนี่ล่ะ
แม่นิดครับ
นี่ค่ะ
มาซอยข่อย
ครับผมกำลัง
แม่นเออเออเข้าใจข่อยเนาะอาจารย์เนาะ
ขัวครับผมหาไส้มองเก้ามองเดิมครับมื้อนี้บ่ได้มาโดนครับ
ครับครับ
ผมพี่น้องครับ
เคยไปงานข่อย
แปดเดือนครับผม
เอิ้นข่อยไปซอยหน่อยข่อยก็เลยเอิ้นมาซอยอยู่
มื้อนี้มาลุ้นกันครับมื้อนี้สิโศกสิมันสิได้เขียดบ่ครับผม
งานอาจารย์
แม่นิดพอแล้วครับ ตัวแรกแหกสมานครับ เขียดจะนาทรายครับ
<laughs> เจตนาใจ
<laughs> เอาแม่แม่หยิบ
อืม
แม่เอาแม่
เขียดอีโมครับ
มันสิไปก่อนนั่น
อู้เขียดบักโม่ตัวแม่ บ่แม่นเขียดอีโม
บักนักกระซัง
ทำงานนี่ข่อยทำงาน
เพิ่งรู้เลยจ้า
แต่ว่าโพดแหละซ้ำหนึ่งเขาบ่บอกเตือนบันไดก็ได้เด้อ
อืม
ขึ้นบันไดบ่ไหวดอก
วันนี้ได้ชีวิตคนเฮา
เนี่ยเอาบ่ได้
ซื้อลอตเตอรี่ ใบหนึ่ง
ขึ้นมาหกล้าน
หกล้านนะ สาทั้งทำเครื่องเสียง
ซื้อหัวรถพุ่นเลย
เออ ไม่ได้พูดบันไดเด่นเครื่องเสียงเลย
ซื้อรถหกล้อจักสามคันเงินสด
คนลงทุนสิบล้านเก้าล้านอุ้ยถามอายนี่
ซื้อรถจักหกหกล้อ
เครื่องมิกมัน
คันละแสนคันละสี่แสนห้าแสนสองคัน
ซ้ำแสนสองแสนนี่ครับเหลือเฟือละ
โอ้ยสามแสนก็ได้ดอกว่าคันละสามแสนสามคันกับเก้าแสนหาเงินล้านหนึ่งก็ได้ สามคัน
ปาดถุงอันนั้นมันเป็นตาที่โตนหอยอยู่ฝากดอยบ่
ซื้อไปโลด
เนี่ย
เขียดเขียดว่าน่ะมีพ่อโต
คือบ่เห็นเขียนจักตัวละแม่ แต่เก่าคือยังน้ำใหม่น้ำมัน
ไปหาเสือที่ตู้
ตัวหนึ่งไอ้เอามามาแล้ว
ปาดถุงอยู่ฝากดอยพี่
เอ้า เฮ้ยเห็นแล้วตัวนึง
เบ้าหนึ่งก็เห็นแล้วครับพี่น้อง
นะ
นี่ดีนี่ดี เอา เด้อ
เงี้ยไปหันเขาคู่กันจับ
กดไปเรื่อยๆ จนกว่าสิพ้อความจริง
ไปพอ
โอ้ไปตื้อตัวอยากเลย กดไปเรื่อยๆเป็นว่าสิกลัว
เราไปเฮ็ดอันกินแม่แซ่บแซ่บ เอาไปเฮ็ดก็แม่วาน
อิหยัง
แต่มันน้ำมันหลายหลาย
อิหยัง
ปลาแซลมอนแซลมอน
จะทำอะไรกิน
เอาไปอันเอียบเกีย ตากเนี่ย เอามาทอดมันนี่
กินกินใจ แต่ที่ก่อสั่ง
เอา อีกหนึ่งตัวครับ
ถ้าบ้านมีเจอล่ะ
เออคือพวกถ่ายคลิป
เปิดกล้องไว้อยู่ เปิดกล้อง พี่น้องครับพี่น้องเบิ่งยาวๆโหลดเด้อครับ
ได้
ลงบักหลานี่เด้อครับ
ได้กบหาตัวแต่ว่ากบบ่ใหญ่บ่บ่ใหญ่ทอดทางนี้เด้ ตัวบ่ใหญ่
ตลาดกบเป็นโปลิโอ
ตัวน้อยๆหนึ่ง เดี๋ยวจะมีผู้ทัก
หมูหมูมันก็ลงมาว่ะ
อ้าวเจออีกแล้วครับ หนึ่งตัวเตี้ยมที่สามของ บ่าวหนึ่งครับเอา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 
เบาหนึ่งได้ละครับตัวหนึ่ง
เอาไปกัน หนึ่งสองสาม สามตัวแล้ว
เบาดินกับสิมันตาหาหน่อไม้นี่บ่
โอ้
เด้
มา ขึ้นมา
ไข่ปานใดกับฝืนห้องพี่น้องเพื่อการแสดง
ขึ้นมา
อ่ะ
ต้องมาขึ้นเจ้าของแต่โต๊ะเขียดกันเลย
อืม
โอ้ยขอบคุณหลายหลายเด้อ
ผมเป็นต
ที่ว่าเขาจอย
บ่แมนมันมันเมื่อยมันเป็นตะบอล
ตำรวจ
แต่ซ้ำได้ก็เอาตัวพาแหงถ่วงว่าเจ็ดสิบเอ็ดปีจะตายเขาเถอะ
อุ้ยปานนั้นล่ะก็ บ่คืนแล้วล่ะ เจ็ดสิบเอ็ดบ่แห้งล่ะเลยเลยเจ็ดสิบได้นี่ก็ถือว่าบุญสูงแล้วนะ อย่าไปอยู่ดนกว่าหันเถอะเกิดบ่มีลูกหลานเลี้ยง เนาะ
โอ้ย
จะไปนอนแซ่ขี่คือเขาออกข่าวบ่
ไปเบิ่งดวงครับพี่น้องพระเพิ่นว่า โยม อายุจะหมดอายุไขประมาณเจ็ดสิบเอ็ดปีนะตอนนี้เบ้าดินกับสี่สิบเก้าย่างห้าสิบแล้วครับนับเบิ่งก่อน
เอออีกเก้าปี
ห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า
อืมอีกเก้าเก้าสองปีไอ้
โอ้ยอีกเศร้ากว่าปีพี่น้อง
อีกเก้าสอง ยังอีกโดนนะอีกโดน
พระติตายไว้เถอะละบ้านนี่
โอ้ยฮัลอยู่มันพ้นเศร้าปีหันแม่นยัง
มันติหอดเจ็ดสิบเอ็ดคือพระอยู่บ่นี่ถ้ากันเป็นแนวนี่พี่น้องเอ้ย
มึงน่ะกะได้ ประหยัดแต่พระเพิ่นประหยัดแต่เจ้าว่าโอ้ยมันก็ถ่วงไปโดนแท้เนาะปฏิว่า
ไปเบิ่งไว้สันดอกพระอยู่บ้านอันย้ายแปลงหมอลำแปลงภาพไป อายุไข
อุ้ยตัวนี้บอย
กัน
หืม
น่ะ เน็บเอฟเพียบเลยลูก
ปาด
เขามาสนไม่บ่จักแม่
ตัวบักใหญ่เลยบอกแม่โอ้
อืม
ย
จะเป็นอีหยัง
เขียดแม่เขียดตัวบักใหญ่เลย
โอ้ยมันก็หอกจากสถานการณ์
น่า
ไปไหนอีแม่ก็ได้ ก็ให้ห้องให้ห้องนี่มันโตใจ
มันเป็นคือเป็นนี่น้อง
ใส่ไอ้
เยี่ยนลากออกข้าศอกกันแล้วฮะเนี่ย
เบิ่งส่งแล้วเขาว่าห้องแห้งหลายหลอดลมอักเสบเลยลิ้นจุกบัดนี้ ก็เลยผมมีแนวตายก็เลยตาย
สาวนางเอ้ยสื่อสางมาคี สื่อมัดมีหรือสื่อมัดไหมหนทางไปหนทางมาพี มาอีแอมแลมแสแลมซ้ำ
เอาไอ้เขาได้เขียด
คุ้ยเขาคำและเป็นคุ้ยเขาต
ไอ้เขาไดู้เขียดเฮีย ไอ้เขามานั่งอยู่เทิงนี่เขาได้เขียดเฮีย อยู่ในเบ้า
เขาหนึ่งตูเขาหนึ่งหยัด
นี่ดิ
เขาบ่เห็นมันดินี่เขา
ซอย
นี่ดิ
คอยคือขวด
ลมวอยวอยกลับเมื่อบ้านเก่า
เขาบ่เห็น
น้ำล้นโคกบานว่าใส่ใส่ แม่ไปให้เห็ดไก่เขีย แม่ไปหน้าเห็ดกล้วยเขาตู เขาหนึ่งตูเขาหนึ่งหยัดซอย
อู้นี่เด็ดหนึ่งตัวพี่น้อง ตัวไฟ
ในเบ้าในเบ้า
อย่าแต่เขาถ่าย
ในเบ้าพี่น้องในเบ้า
โอ้โห
จับข่มขืนกลางทราย
โอ้
เอาเอาเอาไปแล้ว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 แม่กันไม่แห้งคือหมูแน่
เปิด เห็ดข้าวหม้อว่านบะเจม แม่ทำไมทำขามันเป็นอย่างเงี้ย
เอาเสียงมันคือเสียง
เอา
อืม
หนึ่งตัวครับ
คือเสียง
โอ้ยโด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 
มันตัวใหญ่แท้
โอ
เขียด้ เขียดถึงเสียมองแอก
อ๋อตัวนี้
เหรอ
คนก็ห้องแอ๊กละตี
คนก็ห้องอ่ะ
มันไม่ผมนะ
อู
พ่อบอกเกมวะ
้
สองแล้วสิติดเลย
นี่ครับตัวหนึ่งครับพี่น้องครับ หนึ่งตัว
แซ่ไปเห็นมัน
นี่หนึ่งตัว
ก่อน
เอฟ เอฟครับหนึ่งตัวเอฟ
ว่าผู้ใดผู้หนึ่งมาเบิดหมด
เอฟ โอ้หมานหมานครับแม่นิดหมานอีกแล้วพี่น้อง
เขาเพิ่งไปมาเจ้าดอกเจ้าช่วย
เอาแม่ แม่เก็บเก็บเก็บ
ไม่ได้ดอกอัน
พี่น้องครับเขียดอีโมใหญ่โอ้แม่นเขียดจะหน้าใหญ่
ลากสิมา
คุณนะตัวบักใหญ่ เอฟ เอฟ เลยครับผม
ไอ้ก็เลยคิดว่า
บักเอฟ
ที่ถามนี่
เล่นแม่แม่เล่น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  ป้าตัวบักใหญ่หนึ่ง
ไอ้ ไอ้นั่นหมอไปตรวจแล้วบ่ได้เป็นไข้หวัดใหญ่
โอ้ ตัวบักใหญ่ครับเล่นคุบกับสิบท่าน อีกหนึ่งตัวครับโอ้ ตัวงามแม่เอาแม่แม่เอาแล้วซ้ายสุดถมก่อน ซ้ายลายครับพี่น้อง
ตัดอีกที
ตัวหนึ่งครับพี่น้อง
ตัวใหญ่บ่บ่
นี่ตัวบักใหญ่เลยครับ
หาก่อนสิได้จ่ายอีก
ใหญ่บ่
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้บ่าวบอยได้ตัวบักใหญ่นี่ครับ
โอ้ใส่แม่ น่ะนะเอาเลยแม่เอาเลย ใช่ไหม โอ้แม่นิดพออีกแล้วครับ จับไหมแม่จับจับจับ
มันอยู่หันละ
ไปแม่
อืม
แม่เอาแม่
มันอยู่หันละมันบ่ไปใส่ดอกบ่เปลี่ยน
คือเต็นนี่ได้ไหมเนาะ ใส่ถมได้ไหมเนาะ
จะบอกว่า
กระตากิ่งขมลงมาหันได้ไหมเนาะ
ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว
พี่น้องครับ เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันครับมันเป็นหูอีหยังพี่น้อง หูแง่บ่ครับ
เฮ้ย เขาออกมันว่าจับมันสิล่มนี่
บ่ล่มเนาะอ๋อตั้งให้ หูหยังก็นกหยังก็เพิ่นว่า โอ้ยอย่าติเลย หูหยังพี่น้องมากลเบิ่งน้ำกันว่ากัน
หูหยังครับพี่น้อง ว่าเสียใจหรือว่าของหูหยัง
หูหยังพี่น้อง
แต่ว่ามันเป็นห้อยเข้าไปจังซั่นนี่
เป็นหูอีหยังพี่น้องทดสอบเบิ่งครับ
อ้าว
อ้าวก็เป็นเบ้า
อุ้ยคือเป็นเบ้า
เลิกคักแท้
คือเป็นโกนๆเข้าไปกวงๆแม่ มันเหมือนมีห้อยขีดเข้าไปเรื่อยๆนะหูหยังพี่น้องครับ
ลุ่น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 
โอ้ยอย่าจกแห้งไร
สุดแล้วด้วยนี่ สุดแล้ว สุดแล้ว
มันออกแล้วบ่จ๊ะ
ออกแล้ว มันออกแล้ว
นี่บ่
มันเข้ามานอนซื่อๆมั้ง
เออ
นี่ดีนี่ดีขี่มัน
แม่นอยู่
ดำๆหน่อยๆ นี่ดำๆหน่อยๆนี่
สุดแล้วแม่ ผู้เพิ่นว่าผู้เฒ่าเพิ่นฮู้นกติ๋วนกเต็นบ่
มันเป็นนกที่มันเวลาเขาจุดไฟแล้วมันบินมันบินน่ะบ่นกนั่นบ่
จักแล้ว
หนึ่งตัว หมดนะพี่น้องโอ้มีนี่คือมันเลยพี่น้องมัน
ตกเป๊ะว่าเป็น
มีเขียน
นี่หนึ่งตัวครับโอ้โดนๆพี่น้องพอเทื่อหนึ่ง หายากหลาย นั่นครับผมได้ตัวหนึ่งแล้วครับ
แถวหน้าพ่อใหญ่อัน หญ้าแถวนั้น มันจะมีตาเสียให้เขาเห็นนี่ที่ว่าขึ้นเดี๋ยว แม่ ได้คือกันว่าน้ำแซ่มันนี่ แม่
แล้วว่าดินเชื่อมันบ่ได้ที่ล่ะ
ที่กูแต่อีแม่ปีนั่นมีทงมัน
มันสิมาหาหูมันบ่
อีแม่ต้มเกลือได้ปีน่ะ
นก
เอามากองไว้กองไว้เอาต้นตาลเฮ็ดห้างมา
ลูกกับขวดให้หู้ใหญ่กว่าเก่าได้ไหมมันจังบินของง่าย
ใช่
อืม
ก็พากันต้มเกลือ
มันก็มันก็เขาซ้ำนั่นล่ะ
มันก็เข้าง่ายกว่าเก่าพุ่น
หานี่ สมัยอ้ายน้อยๆมันจะจันกันหลายๆซะล่ะคนไปติดได้เป็นคุพุ่น
เอ้ยแต่ในตะกี้หลายเบิดทุกอย่าง
เอ้ย
จักจันก็ห้องจนหูสีสีโค้งมุงแรงไปแฮะ
ก้อย สมัยโบราณน่ะเป็นตาอยู่ก็ดอกบ้านเฮาเนาะแม่
บัดซุมื้อนี่บ่
แม่น
มีความสุขก็ดอก
สมัยแต่กี้บ่อึดบ่อยาก
บ่มีว่าเสียงจักจันเนาะเดี๋ยวนี้นะ
บักหยอกบักยางต้นใดว่าซั่นอู้ย
ตกจนแขนหักเขา
กองจุนพูน
เดี๋ยวนี้ไม่มีเลยมี
ซุมื้อนี่บักยางก็บ่มีน้ำหน้าบ้านคน
เฮ็ดว่าซั่น เฮ็ดนั่นจนได้เลือกเอา
แม่น
เดี๋ยวสนิทใด บ่แม่นว่าอันอึดเด้
แม่ไป
แต่กี้เขาเจ้าปลูกบักยางน้ำหน้าบ้านเนาะบ้านเฮาเนาะ
ลงเซ่ลงหยังหนูมีดอกเฮ็ดน้อยๆน่ะ
อยู่บ้านเขา อยู่บ้านเขาจะบ่ปลูกได้บักหยังปลูก
บ่มีเอิดเบิ่งเฮ็ดละโงกเนาะแม่สมัยก่อนเนาะแม่
บ่มีแล้ว
อืม
ก่อนสิไปโรงเรียนน่ะไปหาเฮ็ดละโงกเหลืองน่ะ หมู่ละสิบละซาวดอกพอกำปั้น สมัยข้อยน้อยๆน่ะ
เศร้าหรอบอกเมื่อบอก เหรอจะไปไหน บอกมาสิคะ
จะไปไหนต่อ
ฮะ
ยังหาไปบังไดอีก
ไปเบิ่งหมองเขาใหญ่อันนั้นบ้าบ่
ไปที่เราจะเข้าไป
ไปเฮาต้องขี่รถกลับไปบ่หรือย่างไป
ขี่รถไปตัว
ที่รถไปก็ไปลงหมองอืม
ครับ
ย่างไปสิบ่ไกลบ่
ย่างไปก็มีแต่ลงไปนี่แล้วนี่เป็นนี่
ขี่รถไป
อารมณ์ว่อ
ล่ำขึ้น
ยๆใจเผยทัน
อัน
ว่าเป็น
ตอนดนตรีดังนั่นเขาก็ตบมือสวดๆเนาะมันล่ำก่อนนี่
หากินย่างดีเด้อแม่เด้อ
ตามป่าตามดอน
ยาเข้ายามาสามดอก
เจ้า กินบ่มันก็สิดื้อยา
เก็บเอาไหมล่ะลูก
เป็นหยังเนี่ย
ผักผักนี่เอาไหม
น้ำแบบใสเลยเนาะ
พูน พูดเขาบ่เป็น
ไปทางลงโทนโทนมันสิตก
โอ้นั่นบ่ นั่น
น้ำแบบใส
มันสิมีเกียรติอยู่บ่ได้แนวซั่นล่ะ
อันนี้มันเป็นไส้มันมันเป็นไส้ปลาหากกล้วยบ่แม่นบ่
ไหน
นั่น
ไม่ใช่ป่ากล้วยเขียดมันก็ส้นได้เพียงแค่ว่ามัน มันสิส้นบ่
บ่หมายถึงว่าเฮามาสอนปลาหากล้วย บ่แล้วเฮาก็มานี่บ่เหมือน
ครับมาหมายไม่มองไม่ครับผมพี่น้อง
เอาไปคนละที่
บรรยากาศบรรยากาศครับ หนึ่งตัวครับพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้ว นี่
กล้วยดีแท้
บ่าวหนึ่งพอแล้วครับผมพี่น้องพูดนะทิ้งมาเลยทิ้งมาเลยชัวร์บุ้ย
เห็นแล้ว กดลงลึกๆแม่ทรายเปียกอยู่ข้างล่างพุ่น
มันครับผม มาแล้วสองตัวแล้ว
สุนัขมีอยู่บ่จักแม่
หนึ่งตัวครับ
สิจี้หลายวันออกถึงตาย
พี่น้องครับโอ้ เขียดจานะ
อือ
โอ้หนึ่งตัวครับพอแล้วพี่น้องพอแล้ว
ปากเขาก่อน
โจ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 
ว่าสิ
ได้แล้วครับหนึ่งตัว
ได้ หรอก
ครับผมพี่น้อง
ใช่หน้า
นี่หนึ่งตัวครับโอ้
แม่เห็นแม่เห็นแม่เห็นอยู่สามตัว
ย เขียดบ่นี่พี่น้องโตเขียดตัวพี่น้อง
เอออันนี้นี่เขาก็บ่
เอาละแม่แม่เอาแม่แม่ โอ้ย โอ้ยเฮ็ดแท้ๆเฮ็ดดีๆก็บ่เห็นบัดเฮ็ดอีเหลียนผัดเห็นพี่น้องเอ
ไป้แห้งจะบ่อบอุ่น
ย คุณนะครับ
ว่าล่ะ
เอาแม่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 เอาเถอะแม่ หาย
ฟังนั่นบ่มี เขียนมาแกเอาไหมแม่
เอาไหมเอาไหมเอา ฐานคนเราไม่แน่
เอาไหมแม่
ไอ้ลำอวยพรให้ข่อยฟังเนี่ย
ฮะ
ลำอวยพรให้ฟังเนี่ยให้ข่อยได้จำนำเนี่ย
เอาก่อน
ให้ข่อยได้จำสังวาสนำเนี่ย
อวยพร โอ้ย
เออเดี๋ยวมารับไปกับของแม่
อุ้ยบดบดอัดโอ้ย
หนึ่ง
บอกถือเว้ย
หนึ่งเมื่อนั้นหาแซวคนที่ล่ะ
เออ
คือรอขึ้นหนึ่ง
มันจะเป็นผู้โสให้ได้เด้อ
เออ
ก็สิเปลี่ยนหน้าที่ใหม่ก็สิเป็นผู้โสก็สิไปเบิ่งผู้โสเขาบอกอยู่ที่
เราว่าแสงเอ๋ยนะบ่
เออ
เอาตอนไหนล่ะ
เริ่มต้น
เสียงแหงบ่
สอยลำเนี่ย
ฮะ
สอยลำก่อนก็ได้ แล้วว่าแสงเอ้ยแสงเนื้อสูงเสา
เราว่าแสงเอ๋ยแสงยาสูญเก่า จนร้อยสาวพรรษาตนเจ้าอย่าหมองมน เด้อแม่เด้อ
อืม
แต่สังขารของคนเกิดมาแล้วก็ต้องเฒ่า
ผมเขียนได้แม่
เจ็บแล้วก็เล่าตาย
บ้าบอบ่ มา ล่ำอีหยัง
เจ้าได้ฟังซ้ำไว้ในศาสนานั้น
ล่ำอวยพรแหม
กาละมวยพรนั่นล่ะ
หวยพ่อให้ตายสิ
เออ
บ่แม่นบ่แม่นบ่บ่เอาตัวนี้บ่เอาตัวนี้ไอ้อีกตัวนึงอีก
มันก็สิไปเรื่อยๆล่ะแม่นเนาะ
บอยบอยบอย
ห้วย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 เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว ฮึฮึบ่แม่นก่อนเนี่ย
จังว่าสาธุเด้
เอาแม่แม่
ถุงมือก็บ่ได้มาให้ข่อยนำบัด
อข้าขอยอมือน้อมวอนวานเจ้าตานกล่าว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้มีฤทธิ์เมตตา
ลำน้ำกลนที่หลังสิได้ยื้อ
ดิน ได้มาหัวแต่งคาน
ว่าอายว่าจังได
พ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพที่ได้แต่งกองบุญ
พ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพที่ได้แต่งกองบุญ
นั่นแล้วเวลาอาย
สละ
สารทุน
ลำก็ลำให้มันได้
ทุนหลวงหลายมากมายน้อหลายล้น
หลวงหลายมากมายหลายล้น
โอ้ตกหางก่อน
หวังเอาแก้วนิรพานเป็นที่เพิ่งจังได้ตกแต่งตั้ง
หวังเอาแก้วนิรพานเป็นที่เพิ่งจึงให้ตกแต่งตั้ง กองบุญ
กองบุญ
เมือง
ว่าแต่เรื่องประสงค์สิ่งแนวใด
ประสงค์สิ่งแนวใด
ใจประสงค์แนวทาง
ประสงค์แนวทางสู่อันขันขัน
สู่อัน นอขันคำ
จ้างหมอลำหมอลองฉลองงาน
ฉลองงาน
นอพร้อมพำ
นอพร้อมคำ พวกลูกหลานหมอลำกะสิโยยอง
พวกหลานหมอลำกะสิย่อยกยองไว้พออันสอน
ม่วนม่วนเสียงนำแน่เวลาลำ
จังสิย่อยกยอง
ปานแผ่นจีนลำเอาเลยแผ่นแป้นลำเอาเลย
อวยพรสอนจึกตืมหนุน ชาตินาพุ่นก็ให้พองสดใส โพยไผสังกะยามีหนอมาตองให้โยกน้ำอยู่บ่
เรื่องมีเงินทองเหลือล้นฝูงคนเศร้าห่มฮี บ่อึดน้องอึดอีด้วย
จอย <laughs> โทรศัพท์มันหงายหลังก่อนไม่เห็นจอย <laughs> นี่
อาบ่แพ้ผมเนาะ โทรศัพท์
นี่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 
จัดเป็นคอนเสิร์ตเลย
นี่ หนึ่งตัวครับ โอ้ไอ้คุบก่อน มันนี่ผู้เฒ่ากวดครับ
โอ้สายมันมาอยู่
ผมก็หามา
ตัวเดียวว่าจักเบิดโก
เออ
บ่ต้นนั่นตัวไหนมันเต้นขึ้นมาอันนั้น
มองละตัว
จะเว้าโลดนะอันตอนนั้น
นี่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 
เออนี่ดิ
โอ้
เราบอกลูกน้องลูกศิษย์เจ้าน่ะว่าแม่พ่อสิรำให้เบิ่ง
นี่นี่
โอ้กูไปถ่ายไปเอาไม่แน่ โอ้ยตัดออกเลย
บ่บ่ตัดดอกนิสัยเป็นยังไงครับว่างซั่นล่ะ
ไอ้พี่พระเจ้าร้ายเท่า โอ้ยดีแน่
<laughs> เนี่ย แม่เห็นอีกแล้วครับ
ความจริงก็เปิดเผยเลย
ปาดเอาแม่เอาแม่
คลิป
เทพเลย
บ่าวบอย
นี่ตัวห้าบาทนี่พี่น้องอุ้ย
เขียนก็ได้
กดคือคือแต่บาทแรกเนาะเกลียดก็ได้ มาขายหน้าขายตา
ลำให้เบิ่งยกแรก
ขายตาขายตาเขา
ใบอ่อนยอคู่แล้วบัดนี้
บ่แม่นว่าข่อยอันนี้ข่อยข่อยอยากข่อยอยากอันให้ลำแบบนั้นนะ
แก้ ลำแก้ก่อนกันนั่นผู้ละก่อนละก่อนยกใส่กันนั่น
ในความคิดข่อย เออ
ให้เบิ่ง
ลำเกี่ยวกันเนาะจากก่อนเนาะ
แล้วก็ฟ้อนเกี่ยวช่วง
อืมมันม่วนเด้บัดนี้
เนื่องนั่น อืม
โอ้
เป็นจังหวะอัน เนื่องมากก็เกี่ยวให้เบิ่ง
คือจังเล่นอยู่บ้านหนึงอันอันมื้อมื้อนั้นก็ม่วน
ฝึกเบิ่งไผอยากเบิ่งก็เบิ่งบอกมันไว้โลดว่าพอสิลำให้เบิ่งตั้งใจเบิ่งเอาบ่เบิ่งแล้วก็แล้ว
อืม
แต่ข้อยสิเบิ่งอยู่
ข้อยก็สิเบิ่ง
ข้อยอยากฟังแบบว่าลำลำลำยกแรกแล้วก็บัดนี้ผู้หญิงลำแล้วผู้ชายก็มาแก้บัดนี้นะเอาก่อนมาแก้กันนี่มันมันบ่มีเบิ่งเด้ซุมื้อนี้
มันจะเป็นหยังเหมือนเขาจัดเป็นคอนเสิร์ต
ก็จัดอยู่ก็เอาเป็นฐานแรกยกแรกให้
กะยาเฮาลำยกแรกเนาะไว้อ้อย่อคู่เนาะ
ไหว้ผู้ไหว้หยังอยู่แต่ว่าบ่แก้โดนปานนั้นดอกจัดเป็น
อันนี้
บ่กับผู้ละก่อนหั่นล่ะบ่ได้ว่าให้แก้ดนปานนั้นเด้เดี๋ยวนี้
คอนเสิร์ต เออ แก้โดนไป
เพิ่นหลายคนสิเห็น
เอาสิเห็นดากดำบ่
เห็นตาขี้กาก ที่เฮ็ดจังซี่บ่ว่า บ่าวหนึ่งว่าให้ ไอ้พ่อแก่อ้ายสิแก่กางเกงใส่หมอลำอีสานเลยบ่เหลือแต่กางเกงในเลย ถอดเลย รับแก่มา
ข่อยเชื่อว่าเขาข่อยเชื่อว่าเขาบ่เบื่อ
โอ้ โอ้โอ้ โอ้ ตัวบักใหญ่นึง
แต่เป็นเหตุขาดเห็นในเบิ่งสิถ่ายรูปไว้ให้ เอา password อีหยังล่ะคือสิมี password
แปดแปดแปด
นี่พี่น้อง ตัวบักใหญ่เลย โอ้ย ตัวบักใหญ่เลยครับ
มันเก่าน่ะนะไอ้มันมันก่อนแบบ
ได้แล้วครับ นะครับ
ตัวตัวตัวงามอยู่แต่มันตัวหน่อย
มันม่วนได้ไอ้คันลำ
โอ้
โอ้ ผู้เฒ่าตาบอด
บ่าวดินบ่เห็นครับพี่น้อง
แต่ลองเบิ่งในหน้าข่อย
ว่า
โอ้ หมาอีกแล้วครับ คนนู้นหมาครับ คนนู้นหมา
เพราะว่ายกแรกเจ้าขึ้นแน่นี่ข่อยว่า อ้างมาเบิ่งปาดเอาท่ายแล้วบ่
เขียด
ปาด
เขียดนี่
อุ้ย
เขียด เขียดไส้
ที่ท่วงบ่เป็นหยังได้พี่น้อง เบิดหวยเบิดหูมองแล้วตัว
ใจในเบาหนึ่ง
โอ
ไอ้บ่าวนึงจับใส่ว่าซั่นนะ
้ย เปลี่ยนแล้วบ่ เปลี่ยนแล้วบ่
บ่เคยเปลี่ยนจากเทีย เอ
อาปา
ออาบาเดเบลบาเดเบ
ด
อิดเป็ดอิดเป็ด
อู้อุ้ย
โอ้ย ทางใครหามห้ามนี่ ปาด
เขียดไส้
เห็นบ่นี่แม่เห็นเห็นบ่นี่แม่
เห็นเห็นลูกเห็นอยู่ค่ะ
เห็นบ่เห็นบ่ ครับผมอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องครับบู
อืมจะขาดจะบอกยัง
ครับ
๊
ฟังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ครับ
นี่พี่น้องครับ
เอา
ได้อีกแล้วครับ หนึ่งตัว
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมเออ จะ
ปาดแม่ตัวนี้แม่ คุณ
ครับผมครับผม
ตัวบักใหญ่เลย
ครับผมได้ครับ
นะครับผม
ผมรับไว้แล้วเด้อ
น่ารัก
ผมโทรหาผมอีกที
ปาดพี่น้องตัวนี้ ได้อีกแล้วครับตัวบักใหญ่เลย
ผมครับผมโอเคครับ
มันครับ ตัวใหญ่มาก นะ ไม่ได้พอแล้วครับตัวหนึ่งตัวบักใหญ่แล้วครับ บ่อยๆก็พอตัวหนึ่งครับพี่น้องนี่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  นี่ครับ ตัวบักใหญ่เลยครับ นั่นโอ้ยตัวบักใหญ่เลยครับโอ้ยอยู่ในเบ้าพร้อมพี่น้อง นี่ ตึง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 
เดี๋ยวบ่ได้ออม
พอในยศพอในดินพุ่น หัวหัวเขียดขึ้นบ่อ่ะบ่บ่เอาคือแม่นางทับมัน
เห็น
ครับผมพี่น้องครับคลิปนี้นะครับบาบอยพี่ฮอดีนะครับบาวหนึ่งแล้วก็เมนิดครับสีผ้ากัน ออกเมื่อบ้านก่อนครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้ทีมงานสุภูสุขคนนะครับ ขอบคุณความฮักแพงของพี่น้องครับ ขอบคุณที่พี่น้องเขามารับชมเป็นกำลังใจ ขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานหมดผู้สุขคนนี้นะครับผมสำหรับมื้อนี้บ้าบอย พี่ฮอดินแล้วก็บ่าวหนึ่งแม่นิดกสิขอโตวออกเมื่อก่อนครับผมขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับ
ครับ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ บาย คุยแม่
เอาเวีย
ฮะ มันมาแต่ไสล่ะมันอยู่หันเด้อนี่
ผมตีนผมเกียร์ออก
ตุก
ตีนผมถูไปถูมาก็เลยออก
ตีนหมาแท้ ตีนคือหมาแท้
อืมพอยันไปสีมันก็ออกเลย